ทำนายดวงคนเกิดวันจันทร์ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคุณ ผู้ที่เกิดในวันจันทร์ โดยใช้ไพ่เทพฮินดู ห้า ใบ ที่จะบอกเล่าเรื่องราวของชีวิตในวันนี้ ทั้งในด้านตัวตน การงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ แล้วสุดท้ายเราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดไปพร้อมกันครับ หนึ่ง ตัวตน ปรัศสุราม ไพ่ใบแรกคือพระปรัศสุราม ผู้ถือขวานและนักรบผู้ปราบอสูร นี่คือสัญลักษณ์ของพลัง ความกล้าหาญ และการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม วันนี้คุณจะมีบุคลิกที่โดดเด่น เป็นคนตรงไปตรงมา และพร้อมที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเอง คุณจะรู้สึกมีแรงผลักดันที่จะก้าวข้ามอุปสรรค แม้บางเรื่องจะเหนื่อย แต่คุณจะไม่ถอยหนี นี่คือวันที่คุณจะแสดงให้คนรอบข้างเห็นว่า คุณคือคนที่เข้มแข็ง และไม่ยอมแพ้ต่อความไม่ถูกต้อง สอง การงาน โมหินีมูรติ ด้านการงานได้ไพ่โมหินีมูรติ ร่างงามแห่งพระวิษณุ นี่เป็นสัญลักษณ์ของเสน่ห์ การเจรจา และพลังดึงดูด วันนี้งานของคุณจะต้องใช้ทั้งเสน่ห์และทักษะการพูด เพื่อโน้มน้าวหรือสร้างความประทับใจให้กับผู้คน คุณจะมีโอกาสได้พบเจอผู้ใหญ่หรือบุคคลสำคัญ ที่พร้อมจะเปิดประตูโอกาสใหม่ๆให้คุณ แต่สิ่งที่ต้องระวังคืออย่าใช้เพียงภาพลักษณ์ภายนอก เพราะความสำเร็จที่แท้จริงต้องมาจากความสามารถภายในด้วย สาม การเงิน กามเทพ ในเรื่องการเงิน ได้ไพ่กามเทพ เทพเจ้าแห่งความรัก นี่คือสัญลักษณ์ของความสุข ความสมหวัง และความอุดมสมบูรณ์ วันนี้การเงินของคุณจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสได้รับเงินจากสิ่งที่คุณพอใจ หรือใช้จ่ายไปกับสิ่งที่ทำให้หัวใจมีความสุข คุณอาจได้รับของขวัญ หรือโชคลาภเล็กๆ จากคนใกล้ตัว การเงินในวันนี้แม้ไม่ใช่ก้อนใหญ่ แต่เต็มไปด้วยความสุขใจเมื่อได้ใช้ สี่ ความรัก พระธันวันตรี ในด้านความรัก ไพ่ที่ได้คือ พระธันวันตรี เทพเจ้าแห่งการแพทย์ นี่คือสัญลักษณ์ของการเยียวยา การดูแล และความห่วงใย คนที่มีคู่ วันนี้คุณกับคู่รัก จะคอยดูแลเอาใจใส่กันเป็นพิเศษ ความรักจะมีความลึกซึ้ง และเต็มไปด้วยความปรารถนาดี ส่วนคนโสด ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณอาจพบเจอคนที่เข้ามาดูแล ทำให้หัวใจคุณอบอุ่น และค่อยๆพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง ห้า สุขภาพ สีราม ด้านสุขภาพไพ่ที่ได้คือ พระราม ราชาแห่งธรรมะ นี่คือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความมีวินัย และการดำรงชีวิตที่สมดุล สุขภาพของคุณในวันนี้อยู่ในเกณฑ์ดี มีพลังในการทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีระเบียบ อย่างไรก็ตาม ไพ่ใบนี้เตือนว่า คุณควรรักษาวินัยในการพักผ่อนและการออกกำลังกาย เพราะสุขภาพที่ดีไม่ได้มาจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความรับผิดชอบต่อตัวเองด้วย บทสรุป เมื่อรวมความหมายของไพ่ทั้ง ห้า ใบ วันนี้ของคุณผู้ที่เกิดวันจันทร์ ถือเป็นวันที่มีพลังและความก้าวหน้า ตัวตนของคุณจะโดดเด่น เข้มแข็งและไม่ยอมแพ้ การงานต้องใช้เสน่ห์และความสามารถเพื่อดึงดูดโอกาส การเงินเต็มไปด้วยความสุขและความสมหวัง ความรักอบอุ่น และเปี่ยมด้วยการดูแลเอาใจใส่ สุขภาพแข็งแรง หากคุณรักษาวินัยในการดูแลตัวเอง นี่คือวันที่คุณควรใช้พลังใจและเสน่ห์ในตัวคุณ เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จ และดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ขอให้คุณมีความสุข และพบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดทั้งวันครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ